นี่ อันนี้เนาะมันจะอยู่ในแบบนี้เนาะ เป็นดวงนี่ หักเอา นี่ เห็นบ่งามบ่ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องอู่ล้องชานเนาะวันนี้อูกับแม่ขึ้นมาที่เทิงภูอีกแล้ว ให้จุเนี่ยหลายๆคนว่า ตอนที่น้องอูอันเป็นโควิดกำลังดีใหม่ๆน้องอูเป็นโควิดลงปอดว่าคือหายใจแห้งแท้โอ้มันเมื่อยทุกคน หายใจแห้งบ่หายใจแห้งบ่ได้วันนี้ก็จะพาทุกคนมาหาหน่อเนาะเป็นหน่อบอนเนาะคำว่าบอนนี่ก็คือเป็นสมมติว่าหน่อบอนก็คือเป็นหน่อที่แบบว่ามันพ้นออกมาจากพื้นดินหรือว่าหน่อที่มันบอนออกมาในภาษาท้องถิ่นนะเขาจะเอิ้นว่าหน่อบอนแล้วก็เป็นหน่อที่หรือว่าอีกด้านหนึ่งที่เอิ้นก็คือเอิ้นว่าหน่อไม้ไฟเนาะ วันนี้ก็สิพา ทุกคนมาหาอูกับแม่มาสองคนเนาะตอนนี้ก็คือนี่ เดี๋ยวสิ ขุดหน่อให้เบิ่งเนาะว่าสิเป็นลักษณะประมาณใด
ยอเอ้ยยอเอ้ยโออาเนวจิยอมานโอ้กุญบายัดเด่นยามเรียงหูกุงเมื่อกอบรามกอบรามเล่าบายามแต่งเมื่อ เดเอ้ยยอเอ้ยโออาแนวทุกเคยเยื่อมยาดยมบาเลเปื่อเสื่อมอำบันยามกะหักเลียน กะหักเลียนจีอันแต่งแนวมือ
นี่ทุกคนเห็นบ่มันจะอยู่ในแบบนี้เนาะ เป็นดวงน้อยๆพอดีกินอ่อนๆเนาะนี่
ยอเอ
อันนี้ก็อ้ยู่นี่เนาะ
ยเดเอ้ยบาทุคือยำยอร์เมอโอ้เมื่อยอคืออำเลิง
หักเอา นี่ งาม
กุยเลืองบาเด่นดับเลิงเด่นดับเลิงกุยบามองอดอมมา
พอดีกินแซ่บซะนี่ นี่ทุกคนเนาะ
เอ้ยเดเอ้ยก็คนเที่ยวเคยรักรถกันมีเนดูจากใครจำกันคนเมื่อบัง
อันนี้เนาะ
คนเมื่อบังจึงเด่นถูกเคยเออ เกินสานาดาบีเด่นยามดายอคือนำกนจำรอแนวนี้เดเมื่อจำเกินหยาดยามอำสมศักดิ์ศรี
นี่ แล้วก็ นี่ทุกคน เห็นบ่ นี่ มีคนหากมาก้อนเฮาเนาะ
ดาอยู่อากีหยาดยามยอระจำรอเกินเมื่อเสกีปึงกีน้องอาบรีบา
เห็นอีกละ เห็นบ่งามบ่ พอดีแกงอ่อนๆน้อยๆ
เดเอ้
นี่
ยอเอ้ยขอพเรียมยอยอมาโอจิกอยขึ้นปันลาเดียเรียมบาเมโยจีก็รัก
หน้านี่
นี่
ก็ยอ
ไม่จะได้ไล่บ่เพิ่งดู มานั่งกินยังไง
นอกก่อน
สิเด้อ
บ่ได้
เมียเบิ่งนอกไหม
เออ
นี่
อืมได้อยู่
มาเสิร์ฟไหม มาเสิร์ฟถุงแม่ก่อน นี่ แม่จับเองก็ได้แม่จับกล้อง
ยายทุ่ง
เพราะว่ามันสีเหีย
เออเป็นแต่ป้า
นี่ไล่เด้
เออที่พอกินละห้าหุ้นแล้วลงไปทางนั้นกินป้า
นี่มาเบิ่ง
เด้อ
นี่ ที่พอกินละ ไป
ซอไม่ลูกดอกบ้าไล่
นี่ทุกคนเขาลงมาแต่เทิงภูเนาะ
อันนี้มันนออันหุ้นให้แต่เก้า
เนาะ อันนี้เขาเอิ้นนอหุ่นไฮนี่อันนี้ก็นอซอสคือกันนี่นะนี่
อืม
แล้วก็อันนี้อีกนี่แม่เอาแม่ หักออกนี่
อืม
นี่ นี่อีก ก็นี้อีกเนาะ
อืมได้กินไหม
เบิ่งอีก นออยู่เถิงคนก็ไปหาตลอด เฮาหาบ่ทันเพิ่นมื้อนี้
เพิ่นไปก่อน
เพิ่นไปก่อน แม่อันนี้กินได้บ่แม่
เสือกระทาไป
อันนี้กินได้เนาะ
ได้เสือกระทา
อ่ะ อันนี้กินได้
คันผู้มักคันผู้บ่มักกะคันผู้มักกะแซ่บคันผู้บ่มักกะเมือก ที่มีรสเมือก
นี่ทุกคนเครือกระทาด
โอ้อันนี้นอกเข้าไปที่เอา
นี่เห็นบ่ทุกคนนี่ นี่ออกบ่ นี่
เอาที่แล้วมันสิอยู่ทำแนวนั้น
ที่ออกมันสิออก ออกมานี้
นี่ได้อันหนึ่ง
เอาไหม หาอยู่หากินด้วยธรรมชาติเนาะ ภาพนี้กับบ่เสียเงินอู้นี่ไปทางนั้นเนี่ย
เออโอ้แม่นแท้
นี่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  นี่ โอ้ยตายตาย
บนป้านี่ อืม นอนี่
นี่นี่เห็นบ่
เออ
ทุกคนนี่
เห็น
นี่ เอาแม่
เออ พอได้ที่คักเลยนี่นะ
หาอยู่หากินแบบธรรมชาติ นี่
มันรีป้าพูน
นี่ทุกคนเห็นบ่นี่ หักออกก่อน
ยังรีป้าอยู่
ไปเมื่อวันนี้เนาะ
ได้
นี่ทุกคนอันนี้เป็นนอเนาะ นอฮุดไฮอันนี้นะนี่
นอเด้
นักเอา ว้าวคักนะแม่เนาะ
อืมได้
ไปวันนี้เมื่อแท้ๆแล้ววันนี้นะ
<laughs> เห็นแล้ว
เฮ้ สุดนี้บ่ได้ไล่ทุกคน ได้แต่พอแกงซื่อๆ ได้เท่านี้หนึ่ง
ไม่พอแกง
แกงกินแรงเลยบ่
เออโอเค
เดี๋ยวปอกนอกก่อนทุกคน นี่ได้ประมาณนี้แหละ
ได้อ้อยงัวมา จะได้อ้อยงัวมาแกงเบิ่งมันจะเป็นเด้อ
เมื่อได้ออกมาปลูกเนาะ เอาไม่เอามากินดูน้ำอยู่ล่างอย่างนี้
หมดและเด้
มาละ นี่เดี๋ยวปอกนอกกันทุกคน นี่จากน้อยสิได้นะนอไล่กว่านี้นะแม่เนาะ
อืม นี่นะให้ไม่เต้านี่นะ
เออให้เขาอีกคันดิ
อืม ถ้าเบิ่ง แดดจัก4-5มื้อก็สิมาจูดแล้วบ่
น้องอูกับแม่จันซีเฮ็ดส่วนอย่างแล้วสิพากันไปปลูกตูบอยู่เทิงพุ่นอาจจะได้ปิดห้านไปได้ไหมเนาะบางมือก็ไปแต่เช้าๆแล้วช่วยเราลงมานะแม่เนาะ
ได้ไปเช้าหั่นเนาะสวยแล้วเฮ็ด
เพราะว่าตอนช่วยแล้วมันสิฮ้อนแล้วอัน คันว่าบางเทื่อไปเมิดมือหรือว่าได้ปลูกอย่างอันเดียวละบางเทื่อสิได้ เอาของอยู่ของกินเป้ขึ้นไปอันแต่งกินอยู่เทิงภูพุ่นแล้วก็สิถ่ายบรรยากาศมาให้ทุกคนเบิ่ง แต่ว่าสิถ่ายบรรยากาศมาให้ทุกคนเบิ่งนี่อาจจะบ่ได้ โอ้ยุงกัดอ่ะแม่
อือฮึ
อาจจะบ่ได้แบบใช้ GoPro ถ่ายแบบนั้นน่ะอาจจะเป็นใช้กล้องแบบอูกำลังว่าถามท้อเงินจะซื้อกล้อง Sony ZV-1 หั้นน่ะเห็นเขาเจ้ารีวิวยูทูบเบอร์หลายคนใช้ภาพงามงามมันจะจับภาพงามงามหั้นน่ะสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเด้อ
หาเงิน YouTube มาก็มีแต่แนวซื้อ <laughs> มีแต่แนวซื้อ
แท้จริงนี่อู้กะเฮ็ด YouTube นี่กะ พอได้พอจ่ายอยู่ก็พอแบบมีเงินได้เงินใช้เงินจ่ายอยู่แต่ว่าถึงมาซื้อเป็นหลายคือเข้าได้อันเราก็บ่ได้นำแม่เนาะ
แม่น
แต่ว่า เราก็อยู่แบบ ความด้วยความสามารถตัวเองอะนะแบบว่าอันได้ส่ำนี้เราก็เอาส่ำนี้เพราะว่าความสามารถเรามีส่ำนี้แต่ว่าเราก็บ่หยุดพัฒนาตัวเองซี้นะแบบพยายามแบบเวลาถ่ายคลิปก็อยากนำเสนอคอนเทนต์ของตัวเองที่เฮ็ดแท้ๆคือแบบไลฟ์สไตล์ชีวิตอันเดอซี้หั้นนะหรือว่าวิถีชีวิต แล้วก็การท่องเที่ยวเนาะ ไปนำประมาณแบบนี้ ผู้ใดคอมเมนต์มาหาอู้เนาะตอนที่อู้ไปเที่ยวหันอันแม่จันอยู่ผู้เดียวน้องกุ๊กกิ๊กมาถ่ายคลิป หาแม่จันเศร้าเศร้า
<laughs> ยุ่งบ่นางตอมแน่
อู้ อู้ยอุ้ยอุ้ยป้าจนแดงแม่
แน่
อู้
ได้ป่ะ
อู้
กัดลูกคันนี้กัดหน้าผากอันนี้
ป้าท้องขนาดแดงให้แดงว่ะ
บ่ได้เลย
ย่าเลยอีก7 มื้อก็ตายละ
กินอิ่มมาตาย
กันยังใครก็บ่ได้กินเนาะ
<laughs>
เออ
ไม่ได้ตอนดี
ไม่ได้ยุง ช่วงนี้มันเป็นอัน ฝนกำลังมานะ ยุงเลยไล่ การปอกนอนะปอกอันนี้นะทุกคนเลยปอกหน่อไม้ ว้าวกัดล่างอีเมมแต่คักขนาด อยู่ทางเหนือเขาเจ้าว่าบ่ค่อยกินหน่อประเภทนี้ แล้วกินแต่หน่อหวานหน่อขมมันนะพุ่น
พ่อคือสิฮอดแล้วนะปานนี้
อืม
จะไม่เบิ่งอันนี้มันไอดอน
จักเบิ่งเอกสารเด้อ
เพิ่นสิเมื่อซะละ
เออสิเมื่อเวียก
อืม
แต่มันเฮ็ดเวียกก็เด้อ
แยกอยู่เพื่อนอยู่ทางอันนั้นพุ่นหรือเปล่า ได้ก็กลับบ้านกลับเมืองมาแล้ว เฒ่าแล้วเนาะไอ้ดอนเนาะเบิ่งเพิ่นเนาะ มีหนวดเด้
เท่าแล้วก็ไอ้นี่ก็ยังตั้งว่าเท่าเดิมละ โอ๊ยไอ้นี่เท่าเขาก็เท่าแหละอายุบ่ลื่นกันพอเสมอ <laughs> คือลุงวันกับอีเมนั่นแหละ
แม่กับลุงวัน
อีกปีเดียวนึงมั้ง
ปีหนึ่งลื่นปีเดียว
แต่เบิ่งละลุงวันมีนวดมีเขาแล้วคืออายุไล่กว่าอีเมเฮง เนาะ
อืม คือเฒ่าเฮงแม่นบ่
เออคือเราเอง
แม่เบิ่งก็คือว่าป้าคือเฒ่าเฮงแต่ว่า
<laughs> เป็นตัวเข้าว่า50เขากับเตือนะ นี่ทุกคนได้แล้วเนาะได้ซ้ำนี้แหละ <laughs> พอดีแกงหม้อนึงกับแม่นี่ ประมาณนี้เนาะ <laughs> นี่แน่แกงหน่อไม้ อุ่นอันนี้ก็หน่อเยอะๆ เดี๋ยวสิดังไฟต้มหน่อแกงก่อนกะคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โอ้ยคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย